มื้อนี้ก็สิพามาป่นปลาหมอค่ะ ไปเบิ่งวัตถุดิบและเครื่องปรุงกันค่ะ มาเริ่มขั้นตอนการเฮ็ดเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็สินำปลาไปต้มให้สุกก่อนเด้อจ้า ระหว่างที่รอเราก็สิต้มผักไปนำ
ป๊า
ปลาสุกแล้วเราก็สิมาแกะเอาเนื้อปลากับไข่เด้อจ้า
ด เบิ่งไข่จ้ะ แกะป่น
ช่วงนี้ก็สิเป็นหน้าปลาไข่เนาะจ้า นำพริก หอมแดง กระเทียมไปคั่วจ้าพี่น้อง คั่วสุกแล้วเราก็สินำไปตำเนาะจ้า ใส่ผงชูรสไปนำจักหน่อย ตำพริกกระเทียมหอมแดงเรียบร้อยแล้ว สินำเนื้อปลากับไข่ปลาลงไปใส่เลยจ้า ตำรวมกันให้ละเอียดเลยจ้าพี่น้อง ระหว่างที่ตำก็เบิ่งก้างปลาแหน่เด้อจ้า คันเห็นก็เก็บออกนำแหน่ ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สิใส่น้ำปลาร้าลงไปจ้า ใส่ต้นหอมที่เราซอยไว้เนาะจ้า คนคนจักหน่อยให้มันเข้ากัน เรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้า ป่นปลาเข็งปลา